ผู้ประกาศข่าวชื่อดังละทางโลก บวชชีเป็นสาวิกาเต็มตัวแล้ว หลายคนคงรู้จักกับผู้ประกาศข่าวชื่อดัง อย่างแอ้ม สโรชา พรอุดมศักดิ์ที่โลดแล่นในวงการข่าวมานาน มีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ติดตามจำนวนมาก ล่าสุดเธอได้เข้าบวชชีเป็นสาวิกาเต็มตัวแล้ว ที่เสถียรธรรมสถาน ในเช้าวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยโพสต์ Facebook บอกว่าบวชเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณแอ้ม สโรชา โดยมีชื่อทางธรรมว่ายาดาภา พุทธสาวิกา แปลว่าผู้มีปัญญาใช้เครื่องนำออกจากทุกข์ ทั้งนี้ก่อนเข้าบวช เธอได้โพสต์บอกไว้ว่า แอมขอใช้โอกาสนี้กราบขอขมา กราบขออโหสิกรรมทุกๆท่าน หากแอมได้ล่วงเกินท่านด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง โดยตระหนักก็ดีหรือไม่ตระหนักก็ดี ทั้งภพนี้และภพก่อนๆ ขอให้ทุกท่านได้อโหสิกรรมให้แอมด้วยเทอญท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับ ต่างร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com